สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระพิมพ์ปกโพเศียรโล้นสะดุ้งกลับนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมผงยาวาสนาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนครปฐมนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อเราจะสังเกตเห็นคราบน้ำว่านนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระตะแคงดูนี่จะคมสันลึกชัดเจนนะครับส่วนด้านข้างนี่ก็จะแตกลานนะครับองค์พระนี่ก็จะบางมากเลยนะครับส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับเนื้อหานี่ก็จะแห้งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับสังเกตเห็นมวลสารว่านต่างๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับด้านข้างนี่ก็จะบางนะครับคราบน้ำว่านนี่ขึ้นปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับองค์พระก็จะลึกนะครับตะแคงดูนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับค่อนข้างที่จะลงกล้องลำบากนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนี้ต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับคราบน้ำว่านนะครับขึ้นปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับสังเกตเห็นมวลสารว่านต่างๆนะครับองค์นี้จะผสมผงยาวาสนาจินดามณีนะครับเนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นคราบน้ำว่านนะครับจะขึ้นเป็นชั้นเลยนะครับเห็นใบโพนะครับจะขึ้นเป็นติ่งสันคมเลยนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระนะครับและพื้นผิวพระนะครับต้องขอออกตัวนะครับต่างคนต่างมุมมองนะครับต่างความคิดนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับท่านต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับท่านจะรู้เองนะครับว่าพระที่ผมออกมาสื่อนี่จะเก๊หรือแท้นะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพคราบน้ำว่านนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ เพจเบญจวรรณเรา หรือช่องเบญจวรรณ Channel นะครับ เปิดรับฟังความคิดเห็นของทุกท่านนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ ส่วนไหนสิ่งไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับ ถูกบ้างผิดบ้าง หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหลังไหมครับ จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารนี่ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ เนื้อหานี่จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับ สภาพความเป็นจริง จากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ เพจเบญจวรรณเราอยากให้ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายหลายเพจนะครับ หลายๆกลุ่มนะครับ ใน Facebook นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ใน Facebook นะครับ สังเกตเห็นคราบน้ำว่านไหมครับ จะเหนอะจะหนึกจะฉ่ำนะครับ ด้านหน้า เนื้อหานี่ก็ จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามนะครับ อย่างพิมพ์ปกโพสะดุ้งกลับนี่นะครับ ไม่มีหรอกนะครับ ออกมาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ มันจะมีความเป็นไปได้หรือครับ อย่าง พระหลวงปู่บุญนี่เป็นพระที่หายากนะครับ เป็นพระหลักๆนะครับ ไม่อยากให้ท่านได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มของบุคคลนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ สภาพพื้นผิว ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ความเก๊ความแท้นะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ เห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มมวลสารนะครับโรยตัว กระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านนะครับ ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางนะครับ ช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ